ดุจอัปสรค่ะ
อาศิระครับ อาศิระจุฑาเทพ
จุฑาเทพ สู้เขาอีพจน์
ลำพา
แม่อยากให้ลูกไปเจออีแก่นั่น แล้วก็กลับมาบอกแม่ซิว่ามันใกล้ตายหรือยัง
พี่ไม่ไว้ใจ ถ้าเราเจอตัววิไลลำพาแล้ว มันจะช่วยให้อะไรๆดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า
พูดออกมาว่าฟ้าเกลียดมัน เกลียดไอ้พวกจุฑาเทพทุกตัว
ฟ้าเกลียดพวกมันทุกคนค่ะ ฟ้าเกลียดค่ะ
ให้มองขึ้นไปบน
เจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผม แต่ผมจะเชื่อได้ยังไงล่ะ ในเมื่อผมไม่เคยได้ยินมันจากปากของคุณเลย
ฟ้าไม่ใช่คนดีนักหรอกค่ะ ฟ้าขอโทษที่ทำให้คุณเข้าใจผิดมาตลอดนะคะ
มองขึ้นไปบน